สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังเลขเด่นเลขดัง หวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวพ่อลูกพ่อแม่ลูกติดโควิดยกครอบครัว รอสี่วันไม่มีรถมารับพลังโซเชียลแชร์จนได้เตียง สุดยอดพลังโซเชียลนะ พ่อแม่ลูกสี่คนติดโควิดยกครอบครัวไม่มีรถพยาบาลมารับ พลังโซเชียลแชร์จนได้สามเตียง พ่อเสียสละรอตามไปทีหลัง จากกรณีมีการแชร์ เฟซบุ๊ก นะครับ ได้โพสต์ภาพครอบครัวหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยภาพ พ่อแม่และเด็กสองคนโดยระบุว่าครอบครัวติดโควิดทั้งหมดสี่คน ซึ่งทางครอบครัวได้พยายามติดต่อโรงพยาบาลมาแล้วสี่วัน จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีรถพยาบาลมารับ ต่อมาโลกโซเชียลมีเดียได้แชร์ภาพดังกล่าวออกไปพร้อมกับประสานงานหน่วยงานต่างๆ จนทางครอบครัวดังกล่าวได้รับการช่วยเหลือแล้ว จากโรงพยาบาลพระมงกุฎในช่วงวันนี้นะครับ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ เฟซบุ๊ก ดังกล่าวก็ได้อัปเดตว่าล่าสุดทางครอบครัวได้รักษาพยาบาลแล้วสามเตียงคือแม่และเด็กอีกสองคน ส่วนพ่อ ที่เดิมต้องได้ไปกับเด็กๆแต่ขอสลับให้แม่ไปดูแลแทน ส่วนพ่อจะตามไปทีหลังก็สุดซึ้งนะครับ พลังโซเชียลก็ช่วยๆกันหากพี่น้อง ท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ